พร้อมแล้วไปครับพี่น้องพร้อมแล้วไป
ถ้าเผื่อว่า
พร้อมแล้วไปสิเบิ้งบั้งไฟยี่สิบล้านครับไล่ยี่สิบล้านใกล้แล้วครับ
เอามือปิดนั้นยังไม่
หลังจากเขาเบิ้งพระเอกน้อยสิบล้านไปแล้วตอนนี้
ยังไม่อะไรนะยังไม่ไม่ไม่หมดก็ขอให้มายืมมือคนที่อยู่ข้างๆนี้ไปงุ้มอีก
ยี่สิบล้านครับ ขึ้นมาเตรียมขึ้นแท่นจุดแล้วครับ เบิ้งใกล้ๆเลยครับ
อ่ามือผู้โมเดลกันนะ
ให้ดูบั้งไฟนะครับ
อันนี้เป็น
ให้ดูบั้งไฟแล้วก็
บรรยากาศลานจุดนะคะเป็นบรรยากาศลานจุด
อย่าวิ่งมั่วนะครับ ดูบั้งไฟแล้วก็
บั้งไฟตะไลยี่สิบล้านที่ตำบลกุดว่าของเรานะคะ
เมื่อปลอดภัย เราก็ก็หยุดนะครับ
วันนี้ตามติดเลยนะคะ วันนี้มาดูเป็นปีแรก เมื่อกี้ ดูไปแล้วก็คือในส่วนของบั้งไฟตะไลสิบล้านนะคะตอนนี้ก็จะมาเกาะติด
สำหรับบ้างนี้นั้นบุคคลสำคัญในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานั้นจะทำการจุดด้วย
ในส่วนของบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านนะคะ เขากำลัง
อ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
อ่า
อันนี้นี่เห็นไหม เป็นเครนยกเนาะ ท่อยี่สิบล้านขึ้นนะครับ
หลังจากบั้งไฟ
ส่วนนี้ไม้ที่ไม้ที่เห็นเราผ้าเหลืองๆพันอยู่ตรงนี้คือไม้จะจุดนะครับมีอยู่หกไม้เพราะว่ามีหกรู
เป็นไม้จุด เอ่อ มีหกรู
มีรูหกรูก็จะใช้ไม้นี้ชุบน้ำมันแล้วจุดที่รู
ไฟที่สำคัญกว่านั้นอีกสองบั้ง
อ่า
อ่านี่คือไม้จุด
เพราะฉะนั้น
แต่ว่าตัวนั้นคือนั่นฐานอยู่ตรงโน้นคนยืนอยู่นะครับเดี๋ยวเขายกขึ้น
คนที่กลับก่อนคนที่กลับที่หลังเขาจะไม่บอกว่าเป็นยังไง
อันนี้นะคะอันนี้ก็คือหกไม้นี้
อ่าเป็นไม้จุด
เป็นไม้จุด เป็นไม้สำหรับจุด
สำหรับ จุดที่รู
ที่มันมีหกไม้
ไม่บอก
เพราะว่า
อ่า
เป็นยังไงครับองค์ชัยฤาษีน้อย
มันจะมี หกรูใช่ไหมคะหกรูที่จะจุด
ใช่ครับข้างละสาม
ทีมงาน
จากจุดศูนย์กลางออกมาข้างละสามจะใช้ไม้จุดคือตัวนี้
อ่า
โดย
สีเหลืองๆเนี่ยนะครับ
ที่อยากดูก็คือ
เดี๋ยวเขายกขึ้นไปวางเนี่ยไม้เป็นไม้เดี๋ยวเขาจะชุบน้ำมันแล้วจุดครับ
มือสองมืองุ้ม ไม่แดงที่แหลบกับลูก
ค่ะ
ชุบน้ำมันแล้วเอาไปจุดให้มันติดพร้อมกัน
สองมืองุ้มไม่มิด
นะครับจุดที่ตรง ตรงที่มีผ้าเหลืองพันละพันเรามันเขาเรียกว่าเรา
ไปงุ้ม
ค่ะ
ลำกล้องที่มันน่ะมีมีหนึ่งสองสามฝั่งนี้มีสาม
ด้วย เนี่ย
ฝั่งนี้มีอีกสาม
อ่า ค่ะ
คือก็มีสามข้างละสามรูรวมเป็นหกรูไอ้ที่กลมๆอยู่ตรงกลางนั้นคือร่ม เขาจะใช้ใบกล้วยหรือกาบกล้วยห่อไว้นะ
อ่า อันนี้อันนี้คือร่ม
ร้อนนะครับเราก็ต้องกันด้วย
ครับแล้วเชือกฟางผูก ผูกไว้ดีๆนะครับ
ซื้อกินได้ครับน้
ป้องกันการโดนความร้อนไหม้แต่ว่าเมื่อขึ้นไปถึงจุดสุดแล้วนะครับ ความร้อนก็จะไปไหม้เอาเชือกฟาง
อ่า
ขาดทำให้
ร่มกลาง
ร่มออกกลางนะครับนี่ก็คือแต่ว่าบางบางบางบ้องเราจะเห็นว่า มันขาดก่อนนะครับมันอาจจะ รองไว้ไม่ดีนะครับทำให้เชือกร่มมันขาดทำให้ร่มไม่กลางกลางไม่สมบูรณ์เนาะแต่นี่เขาเตรียมการไว้อย่างดีตัวนี้ยี่สิบล้านครับยี่สิบล้าน
ครับ ตรงลานจุดนี้ ห้ามสูบบุหรี่นะครับ
อ่า บั้งไฟตะไลยี่สิบล้าน
ใครที่เข้าไปชมที่ลานจุดนะครับ
ยี่สิบล้านกำลังจะลงวางที่ตลาดจุดแล้วเนาะ
เจ้าอย่าสูบยาเข้าไปเด้อ
เมื่อกี้
ครับ
เมื่อกี้นี่เราไปดูเขายกขึ้นรถเครนใช่ไหมคะ
อย่าไปจุดก่อนเขาเลย
ใช่ใช่
ครับพี่น้องครับ
ตอนนี้เขากำลังจะ เอาลงจากรถเครนนะคะ เอาลงจากรถเครนเพื่อ
โอ้ยลืมเหมือน
วิธีเอาลงอ่าเวลาบั้งมา
ที่จะ
เปิดเลยนอกคำพาไปนอก
ที่ที่ลานจุดก็ต้องใช้เครนขนาดใหญ่นะยกลงเพราะว่า
อ่าเอาเครนยกลง
มีน้ำหนัก
นางรำสาวสวยนะครับ
เยอะมาก
เขาเรียกอะไรนะคะ
นะ
แท่นจุดใช่ไหม
หัวหน้านางรำ
แท่นจุดเอามาลงวางบนแท่น
อ่า
ความเป็นเพื่อที่ที่โบ
นะครับต้องมีเอาเหล็กที่อยู่แล้วลงตรง
ผู้นำความสนุกสนานนะครับนางรำเจ๊สี
รูจะมี ข้อเหล็กนะครับ เพื่อให้เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยหมุนได้
ขณะนี้ท่านผู้ชม
ให้มันหมุนได้
คืออยากจะ
ถ้าไม่หมุนจะไม่ขึ้น
สามารถเข้าไปชมได้นะครับการเตรียมความพร้อม
อยากจะพาพี่น้องเข้าไปดูแท่นจุดนะคะ แต่ว่า
แต่ว่า
คนเยอะมากค่ะ
คนเยอะมากเข้าไปไม่ถึง
คนเยอะมากเข้าไปไม่ถึงแล้วก็
นี่ ดูห่างดีแล้วนะครับ
เอ่อค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าเราจะมีโอกาสค่อยว่ากันเนาะ
ปีหน้า
ค่ะ
อาจจะใหญ่กว่าเดิม
ดูครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูแท่นจุดพวกนั้นใช่ไหมที่เป็นแท่นจุดบั้งไฟ
นะครับแต่ความยาวเนี่ยต้องเพิ่มนะเพิ่มไม่ได้แล้วสูงเนาะ
ไข่
ตะไลแสนที่ผ่านมา
ครับหกเมตร ขอเล็กพิเศษ
โอ้โหตื่นเต้นค่ะ
เดี๋ยว
ต้องสั่ง
พี่น้อง
อ่าเดี๋ยว
พิเศษ
มา
เดี๋ยวเราดูประมาณนี้เดี๋ยวไปดูร่องรอยของตะไลบั้งไฟแสน
ประชาสัมพันธ์
โอเคค่ะ อ่า อันนี้ก็คือเขากำลังจะเตรียมเตรียมที่จะจุดนะคะ
ท่านบัวลอยบอกว่ามันตัวอยู่ใส่เนาะเพิ่นว่า
โอเค
ไปหาหมอ
โอ้โห คนเยอะมากค่ะคนเยอะ
มาครับคนเยอะมากนี่ ดู ดูภาพ
นะครับ
ภาพรวม
บรรยากาศเออ
ก็
คนเยอะค่ะ
มันสูงหก
บรรยากาศรอบๆ
คนเยอะ
เมตรนะครับปีนี้ก็หกเมตรก่อน แต่เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมคนรอดูนะคะ
สิบจุดห้า เมตรนะครับ ที่ลานจุดนั้นแจ้งมาบอกว่าให้ประชาสัมพันธ์ให้
คือร่องรอยของการจุดบั้งไฟ
ท่านที่เข้าไปชมในลานจุด ขอให้มอดบุหรี่นะครับมอดยาสูบไว้
นี่คือร่องรอยบั้งไฟแสนที่จุดไปเมื่อเช้าไปแล้วสี่สิบกว่าบั้ง
อย่าเข้าไปใกล้เพิ่น
อันนี้บั้งไฟ
อ่า
บ่แม่นแนว
ตะไลแสนใช่ไหมคะ
เออบั้งแสน
อันนี้เป็นแท่นจุด
ห้ามสูบบุหรี่เด็ดขาดเลยนะครับ
แท่นจุดแล้วแต่
อันนี้เป็น
ที่ไปยืน
ของใครจะชอบ
แท่นจุดบั้งไฟ
ชมอยู่นะครับ
ตรงไหนก็จะเอาเสียบเข้าไป
ตะไล ตะไลแสนนะคะเป็นแท่นจุดบั้งไฟตะไลแสนที่เขา
เนี่ย นะครับเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยที่เป็นเหล็ก
ท่าน
อัน
นะครับ
ประธานเพ่งศิลป์ไปใกล้บ่ได้เพราะว่าเศร้าสูบยาบ่ได้
นี้ค่ะ
เอาเอาแกนเสียบลงไปในรูนี้
ขอบคุณไปยังร้าน
ให้มันหมุน
เค อาร์ เค อาร์ Mobile
แท่นหลายแท่นแล้วแต่เลือกจุด นะครับก็จะใช้มีเหล็กมีเหล็กรอง
ขายโทรศัพท์อุปกรณ์มือถือทุกยี่ห้อ ร้านก็ติดกับชายสี่มีเกี้ยว
เขาจะมีเหล็กเอาวางบนนี้
ตรงข้าม ทางเข้าวัดป่ากุดว่านะครับ
จะหมุน
เป็นลูกหลานชาวกุดว่าของเรานะครับ
เขาจะหมุน
ที่ร้านเค
พอหมุนแล้วก็จะขึ้นนี่
อาร์ Mobile ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์
ใช้ตัวนี้เป็นแท่น หมุนอย่างนี้แล้วจะขึ้น
ก็ไปติดต่อได้ที่ร้านเคอาร์ Mobile
ต้องไปวางข้างบนโดยใช้แกนเสียบไปในรู
อ่าท่านขันโทรศัพท์มีปัญหา
นี่คือตัว
เมียน้อยหรือกิ๊กโทรมา
ก็แล้วแต่ แล้วแต่
มันสิบ่ได้ยินครับ
แล้วแต่ซุ้มไหนเขาจะทำแกนแบบไหนก็มีแตกต่างกัน
ก็ให้ไปปรึกษาที่ร้านเค อาร์ Mobile ท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ ร่วมสนับสนุนมา สองพัน บาทครับ ขอเสียงปรบมือให้กับร้าน เค อาร์ Mobile ด้วยนะครับ
ครับตัวนั้นเหมือนกันครับเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว
นี่แหละครับ น้ำใจจาก พี่น้องชาวกุดว่าของเรานั้นเป็นเจ้าภาพที่ดีแล้วก็ให้การสนับสนุนมาทุกๆปี
โอเคครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ในช่วงนี้นะครับ
สำหรับทีมงาน
ผมมองไม่เห็น
ของ ศิษย์ช่างแดงนะครับ
เอาอย่างนี้นะครับ
มาครับมามาคนมา
ศิษย์ช่างแดงถ้าพอ